อะไรวะเนี่ย คืออะไรวะ คืออะไรวะ
ก็ประเทศไงพี่
เห็นแล้วผมเห็นแล้วผมเห็นแล้วแป๊บนึงนะ
ไงอยู่ปะ
กูคิดไม่มีผิดมันตั้งใจให้เพื่อนมันด่าพ่อ ตั้งใจดิสเครดิตประเทศตัวเองโพสต์ด่า OC แล้วลากคนมาประเทศตัวเอง อ๋อ ก็คือมาด่ามาแบบมาเล่นเต็มระบบที่นี่ แล้วก็ให้คนไปเล่นที่นู่น เมืองของเขาอะไรอย่างเงี้ยเหรอ บัสมันก็ทักมาบัสทักมาบอกพี่ต่อครับ ผมไม่ได้โพสต์ด่าพี่นะ แล้วก็อีกอย่างเมืองที่ผมโปรโมทก็ไม่ใช่เมืองผมไม่ได้มีเจตนาดึงคนเหมือนที่มันพิมพ์ปั่นพี่นะครับ เฮ้ยมึงไปไหนกัน
ไม่ได้นะ
เขา
ตมโดนนะ
พี่ตา
พี่ยังนอนไม่ได้เหรอ
คุยกันอยู่
เฮ้ยรอก่อนมีตีหนึ่งเลย
กิจอันนั้นแจ้งได้นะพี่กิจ
อันไหน
ด่านนอกอ่ะ
เอาตอนลองดูในกลุ่มดิ
เอ้นี่ตัวโพสต์ด่านนอกอีกแล้ว
คนที่
ได้ค่ะ
คนที่ตอน
ตอนนี้มันรอยังไงบ้างไอ้พี่คิงกับไอ้ตัวเล็กที่มีอะไรเพิ่มเติมให้พี่ต้องทำอะไร
คืออะไรวะคืออะไรอะ
ไม่เกี่ยวนะโอเคของหลุยไป
ด่านนอกอีกแล้วพี่ตอน
เพื่อนผมเป็นยังไงบ้าง
เอาฟิวชั่นกันสาม
อ๋อเดี๋ยวว่าการเสียไม่ได้มีอะไรเพิ่มเติมไหม
ไม่ได้มี
มี
โอเค
มีครับเดี๋ยวมีครับเดี๋ยวมีนะ
มาบอกไปตั้งแล้ว
นิกเรื่องอะไร
แบบที่เราทำ
เฮ้ยไหนเนี่ยหลุยน้องมันอยากเข้าแก๊ง
พี่ต้าเบอร์อะไรครับเดี๋ยวส่งให้ดู
แต่นี่สองคนก็ได้นะ
ฮัลโหลหลุย
เบอร์9 5ตัว
หลุยมานี่คุยกับน้องมันหน่อยน้องมันอยากเข้าจริง
มีคนขายอาสัมภาษณ์ไหม
เห็นแล้วผมเห็นแล้ว
เดี๋ยวผม
เห็นอยู่ในกลุ่มอยู่ครับ
มีตัง
ซื้อ35เลยเหรอ
ไม่มีอะไรถ้าเบอร์จะพักไปได้เลยไปเลยเดี๋ยวผมจะสรุป
พี่รอมาพี่รอมาพี่รอมา
ใครจะเสนออะไรเพิ่มไหมใครจะถามอะไรเพิ่มใครจะ
แบบถ้าเจ็บก็เจ็บไม่เยอะ
80
แต่ถ้า
ใครจะเกลี่ยอะไรเพิ่ม
ดวงมาก็
มีแหละครับพี่ไปคุยดีกว่าผมก็จะเอา35แต่ผมไว้เอาคันนี้เพราะว่ามันได้สอง
9 5ตัวครับ
นั่งเล่นนอกอ่ะ
ไปไปครับไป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 
สงสัยเฉยว่าแบบนี้มันได้ด้วยเหรอ
พี่หลุยครับผมอุตส่าห์ไปกินก๋วยเตี๋ยวเพื่อพี่
ไปดิ
เพิ่งโดนไปด้วยพี่เนี่ย
พี่ยังอยู่ไหนอ่ะพี่
อีก20 นาที
พี่ต๊อด
แล้วตอนเนี้ยคิงนั่งรอผมอยู่รอผมลงกับทีมผมขอคิงไว้20 นาที ทีนี้ผมอธิบายเรื่องนี้ก่อน
พี่150 บาท
ผมต้องบอกว่าทั้งหมดเนี่ยทั้งคู่เนี่ยทั้งรวมถึงคนโพสต์อะไรเงี้ยผม
พี่เกียรตินี่ทำอะไรต่อวะพี่
ตัวผมครั้งหนึ่งเมื่อก่อนรู้อยู่ผมเล่นอยู่ดาวเทา
พี่เกียรติ
ผมก็โดนแบบนี้แหละโดนเรื่องนี้แหละ แล้วเขาก็พูดใน
คนละเท่าไหร่เว้ยมันต้อง
แม่งเป็น
มาแล้วก่อน15แล้วก็
คน
มาเลยโดย
2.5
เขาก็ด่าผมแล้วดูแก๊งผมแม่งโมโหอ่ะแบบ sensitive อ่ะไอ้เหี้ยมึงด่าแม่พี่กูอะไรกันอย่างงี้เขาเลยบอกแม่งเป็นเหี้ยหนาวสงสัยแม่แม่งตายจริง ซึ่งใช่ แม่กูเพิ่งตายก่อนที่จะได้เรียน3 วัน กูยังหัวโล้นอยู่เลยกูก็เลยแต่ว่ากูต้องเพื่อนกูโดนตีกูเลยต้องเข้ามาเล่นกับเพื่อนกูคือเพื่อนกูมีตีอ่ะกูก็หัวโล้นมา
อ๋ออันนี้พี่ต้าเคยเล่าให้ฟังแล้วอันนี้พี่ต้าเคยเล่าให้ฟังแล้ว
คือใช่พอเขาด่ากูแบบนั้นอ่ะกูเลย sensitive แล้วแต่ว่าประเทศอะ
คือพี่ต้ารู้สึก
ประเทศก็ทำก็เขาก็ไม่เขาก็แบบว่า
แย่แย่อันนี้แย่อันนี้แย่แย่แย่ถ้าเอาไปโพสต์เนี่ยอย่างเงี้ยแย่
งั้นกูก็ไม่เล่นแก๊งอีกเลยจนถึงทุกวันเนี้ยแต่ตอน
แย่แย่
กูเลยไม่เล่นเลยจนถึงทุกวันนี้
ไม่มีใครทำ
เหตุการณ์นี้เพราะฉะนั้นแต่ในมุมกูอ่ะกูก็ไม่รู้ว่ามันได้มากน้อยแค่ไหนกูเข้าใจ
ไม่ได้เท่นะ
มุมที่คนที่ด่า
อันนี้แย่แย่
พี่คือเรื่องเนี้ยมันเคลียร์ไปแล้วพี่มันโดนใบไปแล้วพี่แต่เขาเอามาพูดกับผมไม่หยุดเลยไง
แล้วก็คนที่โดน
เอาอะไรไม่ใช่
ไม่คนละเรื่อง
ไม่ใช่หลุยฟังใจเย็นๆหลุยใจเย็นๆปฏิปต่อก็ฟัง
เรื่อง เรื่องพ่อกับพี่เปิดคลิปพ่อมา
เอาเขาก็ถามพี่ก็บอกว่าหลุยมันไม่ได้เตือนเพื่อนหรอมันไม่เกี่ยวกับเรื่องข้างนอกใจเย็นๆ
ไม่
ใจเย็นๆไม่หลุยฟังสิพี่ก็อันนี้พี่ถามหลุยในเกม
พี่
เออว่าหลุยได้เตือนไหมแต่ไม่เกี่ยวกับโพสต์
พี่พูดก็ได้พี่พูดก็ได้ว่า
เออ
คืออเล็กศักดิ์ละกันไอ้บัสอ่ะไอ้บัสอ่ะ
เออ
โพสต์ว่าแล้วไงเหมือนแค่พ่อมึงตายเปล่าอ่ะแม่เย็ดแม่
เออ อันนี้คือเรื่องคนละเคสอันนี้คือโพสต์
พี่เลยเล่าให้ฟังว่าพี่ๆก็เคยเจอแบบนี้
เอ้ย
แต่ว่าพี่ไม่รู้ว่าประเทศอ่ะเป็นยังไงกันเองแล้วก็บอกอย่างที่บอกก่อนว่าไอ้บัส
เห็นไหมพี่เอกยังบอกเลยท้ายสุดก็ IC ไว้หลุยถูกครับพี่ ตอนเนี้ยหลุยเขาแยกไม่เป็น คือผมถามในเกม ว่าหลุยไปรับคนอย่างนี้มาหรอ
โดนคนที่
เออ ไม่เกี่ยวกับบัสคือบัสมันโพสต์ข้างนอกก็คือคนละเคสกัน แต่ทีเนี้ยหลุยมันเอามารวมกัน
ไม่รู้ครับ แต่เรื่องคลิปที่พี่ต๊อดเปิดมาเปิดเสียงแล้วก็มาบอกว่าให้เตือนน้องน้องทำผิด
ใช่ก็พี่บอกแล้วนี่ไงก็บอกหลุย
ผมบอกไปแล้วว่าผมเตือนน้องไปแล้วไอ้ยผมเตือนเพื่อนผมไปแล้ว พี่ก็พูดจนกว่าให้ผมพูดว่าแบบเออ
เออ เอาก็อะไรก็พี่แค่บอกใจเย็นๆผิดอะไรพี่ก็บอกเฉยๆก็เคลียร์เนี่ยก็เคลียร์กันแล้วก็มันก็ไม่ได้อะไรเลยเออก็แค่บอก
ตอนนี้ผมรับเรื่องแล้วแต่ที่บอกอีก20นาทีผมจะลงตีมแล้วตอนนี้คิงรอคุยผมอยู่
ครับพี่
ใช่แต่เรื่องไอเนี้ยมันเพิ่งเมื่อกี้ไงเมื่อกี้นาทีนาฬิกาที่มึงถ่ายมาดูอะ
อะไรนะครับพี่
ที่มึงถ่ายให้พี่จ้าดูอะไอ้นั่นเมื่อกี่นาที
6 นาทีที่แล้ว
เออน่ะเห็นไหมเวลามันไม่ตรงกันหลุยอย่ามารวมกันสิอันนั้นน่ะ
อันนี้จบไปแล้ว
คือเออก็จบแล้วก็คือเนี่ยมันคือในเกมที่พี่ถาม
พี่พูดจบก็คือจบแต่พี่มา
ใช่แต่ไม่พี่ต้องแยกก่อนว่าอันนั้นคือโพสต์ข้างนอกที่เขาถ่ายมาให้ดูถูกไหม
มึงสองคนมึงสองคนฟังกูนะมึงสองคนอ่ะพอได้แล้วเอาจริงๆมึงสองคนแล้ว
เสียง ครับพี่ต้าเดี๋ยวคุยเรื่องนี้กันนะครับถ้ามันจะไม่คุยผมจะได้ไปกินข้าว
มันเสียหายเร็วนี่
เรื่องอะไรต่อ
มันเสียหายเร็ว
อ๋อเอาต้องส่วนตัวด้วย
เอ้ยผมจะคุยกับพี่ต้าครับ
เอาก็มาฟังได้ไม่ได้หรอก็ยืนก็ได้
จะคุย
ไม่หรอกอะไรนะกิดว่าไงนะ
บอกว่าแท็กไปทานคนที่เขาแท็กด้วยอะไรเงี้ย อีก5 คนก็คือคนที่ด่าเนี่ยแหละคนที่เขาพิมพ์ด่าเนี่ยแหละก็คือคนที่ด่าในเกมก็คือคนที่พิมพ์ด่าข้างนอกเนี่ยแหละ ก็คือเหมือนด่าตามเพิ่มเลย
อ่า
มันไม่ใช่ครั้งแรกไง จริงโพสต์ได้
อืม
โพสต์ด่าเลยเหรอ
ไม่รู้ ก็ กายส่งมาพี่เบอร์พี่ดิ1150กาย
ได้พี่ได้ละ
กายเขาโพสต์ด่าเลยเหรอ
จากแล้ว
โอ้โหขั้นนั้นเลยวะ
ไม่อาจจะไม่ใช่เขาก็ได้น้อง
โอ้ยอย่าว่าแต่อาจจะไม่ใช่เลย
ไหนดูหน่อยดิ เบอร์150อ๋อเหรอมีใครอยู่ตะโปไหมเนี่ย
พี่นะพี่ตัวโปไม่มีใคร
ของตีปืนได้ไหมพี่พี่ตอดได้ไหมครับ พี่ตอด
ไปกระโดด
พี่ตอดบ้างกี่ไหมพี่
อะไรบ้างไอ้บอม
อันนี้ใครเดี๋ยวบ้านคากี่ไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง
เยอะ
เล่นมาก็ไม่เคยโดนแดงโดนแดง
ไข่มุก
แดงสักใบกดก็มีนะครับ
ไข่มุกโตกัน
เทปเอ้ย
ซิลเวอร์โกเหล็กทองอ่ะไปหมดแล้วตี10 นาทีอย่างเงี้ย
อะไรนะ
เดี๋ยวไปกระโดดรถเต้นช่องพี่ตอด
โก
ไม่บินหรอก
คอปเปอร์อะไร
คืออะไรวะ
เออผมจะไป dance เนี่ยผม dance ต่ออะ
อ๋อไม่อยากไปแดนโชว์
บน GB5
เออผมอยากเป็นแดนเซอร์
มา Discord เลย เปิดให้พี่หน่อย
ไม่มีดิเดน
ยัง
สมัครมาดิ
กล้าติดต่อ
ดูมันเต้นไหม
มีนั่นแหละมี ถ้าไม่มีผมคงไม่ได้เข้าประเทศหรอก
ยังไปหาเขาเลเวลล่างน่ะ
เอาเบอร์มาได้มาเดี๋ยวแม่ไป
ตรงนี้ผมอยากรบกวนหน่อยผมเปิดเสียง
ได้ครับเปิดคุย
สุดท้ายแล้วก็คือ
พี่ตอดขอซื้อเลดออฟก่อน
แป๊บนึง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 
หรือเขาแค่อยากไอ้เคลียร์ว่าอะไรยังไง แต่ว่าผมยังให้อะไรชัดเจนไม่ได้ผมต้องไปคุยกับเฮียหมัดก่อนผมอยากให้อย่าเพิ่งไปแทงกันตอนเนี้ย
อ๋อคือ
นึกออกไหมระหว่างเนี้ยผมไม่งั้นเดี๋ยวมันจะวุ่นวายซ้ำซ้อนเดี๋ยวผมขอปรึกษากับนายกนู่นดอยแล้วก็เฮียหมัดเนี่ยตอนเนี้ยเดี๋ยวผมลงเตรียมเดี๋ยวผมขึ้นไปคุยกันเลย แล้วผมจะสรุปให้ทุกเรื่องเลยอันไหนทำอันไหนควรไม่ควรอันไหนโดนอันไหนใบอันไหนปรับอะไรเงี้ย นะผมขอแต่ว่าตรงเนี้ยอยากให้แบบ พักไว้ก่อน สุดท้ายเราสองคนด้วยอะไรก็แล้วแต่หน้าที่มันอยู่คนละจุดกันเฉยๆเวลามึงคุยกันมึง
อ๋อได้ครับได้ครับ
ถ้า มึงจะเล่นกันแบบนี้กูไม่ว่าแต่มึงต้องเข้าใจรู้ใจกันมากๆนะ
เข้าใจครับพี่เข้าใจครับ
อยู่แค่นั้นเลย
ได้ครับ
สุดท้ายชนะแพ้ไม่เกี่ยวความสัมพันธ์
เดี๋ยวพี่มาละวินเดี๋ยวพี่มาละ
โอเคครับโอเคครับผมครับ เดี๋ยวพักไปก่อนก็ได้เดี๋ยวค่อยไปตี
พี่ตอนหนูมีเรื่องส่วนตัวจะคุยด้วยอะ
ฮัลโหลครับคุณออโต้แต่ผมงงจริงนะ
ไม่ครับ
ไอ้บับตั้งใจบับด่าเพราะนี่มันโดนใบส้ม
แต่ว่าจริง ๆ ตั้งใจบัฟด่าพ่อมันไปถึง toxic รุนแรงอาจจะโดน แต่ว่าด้วยความที่เขาก็มีแจ้งใบตัวเองมาด้วย
ไม่มันไม่คือมันไม่ได้แจ้งใบตัวเองผมแจ้งนะ
อย่างเงี้ย
มันไม่เกี่ยวอันนั้นน่ะไม่เกี่ยวมาแจ้ง
แจ้งใบตัวเองครั้งแรกมันลดโทษไง
อ๋อ
มันมีกฎใช่ครั้งแรกลดโทษครั้งแรกแจ้งใบตัวเองได้แค่ครั้งเดียว
งั้นวินไอ้วินแจ้งใบตัวเองเรื่อง
ขออนุญาต
แต่ต้องแจ้งก่อนนะ แต่ต้องแจ้งก่อนที่จะจบนะ
ถ้าเกิดคนกรณีนะย้ำว่ากรณีคน snipe เราแจ้งใบตัวเองอย่างนี้โดนลดไหม
ไม่ลดดิ
บางเรื่องบางเรื่อง
บางเรื่องบางเรื่องบางเรื่องที่เป็นคำ
แต่ไม่แต่พี่ที่ผมจะสื่อที่พี่จะสื่อคืออันเนี้ยคือเขาเจตนา อย่างนั้นอ่ะ ถ้ามัน
ไม่ไอเจตนาแล้วก็
มันไม่เกี่ยวหรอกว่าแบบว่ามันครั้งแรกหรือครั้งอะไรอ่ะ
สภาเบอร์อะไรครับ
คือ
แอดมินเบอร์
อย่างนี้แล้วผมแบบด่าโคตรพ่อโคตรแม่ toxic แบบทุกรวมทุกคำ toxic ที่มันด่าไม่ได้แล้วมาด่ารอบ
เอออันนี้สมมุติใช่
ไม่แล้วผมมาแจ้งใบตัวเองเหมือนกันอะมันจะลดไหมอะ
คือถ้ามันเต็มบบมากๆอ่ะอันเนี้ย
มันเต็มบบก็ไม่โดน
โดนอ่ะเคยอ่ะพี่ต๊อดจำเคส
ก็ไม่โดนไอเนี้ย
ของผู้หญิงคนหนึ่งได้ไหมที่ที่ผมเคยให้พี่ฟังอะที่พี่เคยฟังอ่ะจำได้ไหม
แล้วอันนี้ไม่เต็มบบเหรอครับ
อืมจำไม่ได้
เออ
พี่ต๊อด
ที่เต็มบบ
จริงๆจำไม่ได้จำไม่ได้อ๋อแก๊ง
แอดมิน
อะไรนะ
นั่นอะถ้าอย่างนั้นอะ
ลองดูใน ticket ก่อนว่า
อ๋อถ้าเป็นแก๊งผู้หญิงมันจำได้
ว่า ใช่คนเดียวกันไหมที่พิมพ์คือคนที่โดนด้วยคนที่โดน ด่าพ่อแล้วก็
คนเดียวกัน
แล้วก็คนที่พิมพ์ด่าในข้างนอกด้วย คือคนเดียวกันไหม
อืม
มันก็คือ
รู้อยู่แก๊งอะไร
เขาก็ไม่ได้สำนึกนี่เขาก็ยัง
รู้อยู่
ใช่
เขายังโพสต์ด่าอยู่เลย อันนี้ผมพูดถูกไหม
อันนี้เดี๋ยวหน่อยตัดสินไปแล้วใช่ไหม
ใช่
เดี๋ยวจริง ๆก็ลองถาม
มันแก้ไขได้นะใบอ่ะเพราะว่ารอบที่แล้ว
รวมๆดูไม่
น้องน้องคนนั้นตอนแรกโดนใบส้มสักพักหนึ่งก็โดนใบแดง
แต่อันนั้นมันขออันนั้นมันแบบ
มันหนัก
เต็มมากๆเลยใช่มันหนักมาก
ใช่ก็เจตนาไง
คือครั้งแรกอะ
เจตนาไหม
ใช่มันไม่ได้แค่ครั้งเดียวนะมัน2 ถึง 3 ครั้งนะ คือเน้นด้วยเน้นแบบ คือพร้อมไปอ่ะเอาจริงๆถึงไม่ถึงโดนใบแดงอะไรเขาก็พร้อมไปอยู่แล้วแต่ทีนี้คือเจตนาต้องถามในเจตนาเขาก็ดูในหลักฐานดู อืมไม่อย่างนั้นคนแบบไปชนอย่างเงี้ยแล้วก็ด่าพ่อเขาแล้วก็วาร์ปออกอะไรไม่ต้องวาร์ปออกก็ได้ด่าพ่อแล้วก็เดินหนีชิวเพราะว่าไม่ได้ร้ายแรงก็โดนใบเหลืองถ้าร้ายแรงหน่อยโดนใบส้มถูกไหมผมพูดถูกไหม
ด่าพ่อเป็นส้มพี่ด่าบุปการีเป็นส้ม
พ่อเฉย เอ้า
บุปการีเป็นส้ม
เป็นส้มแล้วอันนี้คือเจตนาคือเขาด่าสองรอบเนี่ยมันเป็นยังไงอะ
ที่จริงแต่ถ้าจริงตามกฎนะมันบอกแค่ว่าถ้าน้าไฟหนึ่งอ่ะมันนับแค่คำเดียว แต่ถ้าเป็นกรณีที่แบบเรามองว่าเป็นเลื้อนแอดมินเขามองว่าเอ้ยมึงด่าขนาดนี้แล้วมึงเลื้อนแล้วมันจะออกจากกฎ toxic เลยกฎ toxic มีถึงแค่ส้ม มันจะปัดเป็นอันเนี้ยคุณเลื้อนแล้ว
โอ้โห
ก็จะปัดเป็นใบแดง โดยการเลื้อน เช่นเคสอูโน่แบบเดี๋ยวยูโน่อะพี่ที่มัน
ผมอยาก
ด่าเต็มระบบแล้วก็โดนตัดเป็นเลื้อนเลย
ผมอยาก
จะไม่ได้โดนตัดเป็น toxic
ไอซีเดือดขนาดไหนเอาถึงแก๊งแตกก็ตามแต่การไปด่า OC ในพื้นที่เปิดอัพแย่มากๆนะครับไม่ใช่ชอบเรื่องนี้เลย
แล้วเขาอยู่ไหน
ผมถามหน่อยทำไมอัน
ด่าโอซีไม่งั้น
นี้ถึงไม่มองว่า
นัดกระทืบ OC กันต่อไหมล่ะควรเอออันนี้ก็จริงครับ
อืมคือจากที่ดูกันอ่ะมันยังไม่ได้ถึงขั้นนั้นอ่ะคือมันถ้าถามว่ามันคือ
ถึงขั้นมันต้องถึงขั้นไหน
แรงไหมอันนี้มันก็จงใจด่าแหละแต่ว่าถ้าเป็นใบแดงเลยมัน
แต่ข้างนอกเขาก็ยัง
มันบินเลยอะ
ยังโพสต์ด่าต่อนะ
แล้วด่าในวงใหญ่แบบสามสามรอบอะแล้วแบบเน้นๆแบบฟังชัดอะเสียงดังฟังชัดอะ
อ่ะ คือ
เจตนา
เจตนาคือพร้อมไปอันนั้นนะคือพร้อมไปแล้วสละยานแล้ว
อยู่แล้วว่า
อ่า
แล้วก็มาต่อกรณีไอ้น้องส่งมาให้ดูว่ามีโพสต์ด่าเนาะอันนี้ผมก็เพิ่งรับ
แล้ว ด่านอกมีมิ้นท์มีแท็กมีอะไรกันอีกอะ อันนี้นายกได้ดูหรือยังครับน่าจะดูพี่กิตส่งให้เราใช่ไหม
ส่ง
อันเนี้ยผมเห็นแล้วแต่ผมยังไม่ได้เอามาพิจารณาเพิ่มยังไง
อ๋อ
ที่เรื่องโพสต์ข้างนอกอ่ะเดี๋ยวผมขอพิจารณาขอคุยกันก่อน
เดี๋ยวผมรอก็ได้
อยู่ที่เขามองว่าภาพรวมออกมามันจะกลายเป็นเรือนหรือเปล่า มันก็จะโดนเป็นใบแบบเรือนไปเลย
โอเคครับป้าครับมีอีกเรื่องหนึ่งอันนี้สำคัญ
ก็ด่าแบบ
เจ้าตัวชื่ออะไรอะครับที่มันอยู่มีในการโพสต์ข้างนอกด้วยไหมเจ้าตัวชื่ออะไร
มีพี่อีดิต
ชื่ออะไร
ว่าอีดิตซีดิตอะไรสักอย่างไม่รู้จำไม่ได้
ครับ
ตอนครับมีอีกเรื่องหนึ่งสำคัญจะบอก อ่า อันนี้ตอนมันมีเรื่องหนึ่งเคสที่ตอนแทงผู้หญิงกันได้ไหม
อืม
ผู้หญิงอ่ะเขาแจ้งตอนมังเห็นทางเลบอกแล้วเขาแค่ต้องการคำขอโทษ
อ๋อ
ใช่
ตอนไหนตอนประเทศลีอะเหรอ
พี่ต๊อดส่งอะไรให้ดู
อ๋อ ได้ครับได้เขาอยู่ไหนอะ
แต่ไม่รู้เหมือนกันต้องถามทางเล
เอาฝากถามทางลีให้หน่อย ไม่ใช่ประเทศลีเนาะ อะไรวะเนี่ย คืออะไรวะ
พี่งงไหมเนี่ย
ไม่งง
พี่เก็ตไหมนี่
คืออะไรวะ
ก็ดูดิ
กูเห็นแล้วอะไรแล้วไงเหมือนแค่พ่อมึงตายปากเย็ดแม่มาเล่นกันเยอะๆนะครับดีซีอะไรอะ
ก็ประเทศไงพี่
ของประเทศ ทำไมอ่ะ
ก็อาจจะกลุ่มเฉยๆก็ได้อาจจะกลุ่มเฉยได้ทางนี้พิมพ์บอกมา แต่ตอนนี้ก็เบรกก่อนใช่ไหมตอนแล้วก็รอดูว่าพี่ต้าเขาจะลงมาคุยยังไง
ใช่ใช่ก็ลองแต่ไอ้เรื่องเนี้ยไม่ควรเบรกอันเนี้ยต้องเคลียร์ต้องเคลียร์เพราะว่าทั้งคนดูทั้งอะไรเขาคาใจไง แต่ไอ้เรื่องตีมันงาเบรกไปก่อน
เพราะว่าถ้าเกิดเรื่องตีอ่ะเข้าใจนะก็ต้องรอดูเดิน ก็ต้องมาคุยกับพี่ต้าอีกเรื่องเดิน story อะไรเงี้ยจะได้ถ้าเกิดจะยกเลิกก็ยกเลิกก็ว่ากัน
เห็นแล้วผมเห็นแล้วผมเห็นแล้วแป๊บนึงนะ
ทางเลอยู่ปะ
กูคิดไม่มีผิดมันตั้งใจให้เพื่อนมันด่าพ่อ ตั้งใจดิสเครดิตประเทศตัวเองโพสต์ด่า OC แล้วลากคนมาประเทศตัวเอง อ๋อก็คือมาด่ามาแบบ มาเล่นเต็มระบบที่นี่แล้วก็ให้คนไป เล่นที่นู่นเมืองของเขาอะไรอย่างเงี้ยเหรอ ผมพูดถูกไหมอันนี้ผมพูดถูกปะ โอ้ยถ้าทำอย่างนั้นก็แย่อยู่นะมันไม่ค่อยมีทำกัน เออ แอบแย่แอบแย่ ไม่ก็จบมาแล้วนี่ก็แพ้มันก็คือแพ้นะมันโดนไป5-3แต่ว่ามันทิ้งท้ายไงผมเลยงงตรงเนี้ย อันนี้ไม่ควรอันนี้ไม่ควรแป๊บนึงนะ
ไม่ได้มีอะไรครับตอนก็พี่ต้าบอกให้เบรกแล้วก็รอประชุมกับคิง
เออเดี๋ยวน่าจะให้คำตอบแต่เรื่อง story ค่อยพรุ่งนี้ค่อยมาต่อก็ได้
สตอรี่ค่อยว่ากันได้เพราะตอนแรกแผนผิดน่าจะแผนล่มก่อนอะเดี๋ยวรอเล่นกับเขาให้เคลียร์หรือว่าคุยอะไรให้เคลียร์ก่อนค่อยว่ากัน
พรุ่งนี้ มันต้องเคลียร์เลยมันต้องแบบเคลียร์ไอ้ตรงนี้ก่อน
ใช่ก็ต้องรอพี่ต้ามาอธิบายหรือแบบมาบอกผลหรืออะไรหลายอย่างว่าตรงนี้ห้ามเล่นห้ามอะไรก็จะได้ดูเรื่องกัน เพราะตอนนี้เราก็เดินอะไรไม่ได้หรอกเราเดิน
งงว่ะไอ้เหี้ยอะไรวะไปข้างนอกได้ยังไงวะ
ไม่รู้เหมือนกันพี่ ไม่น่าใช่รอบแรกเลยนะพี่ไม่ใช่รอบแรกเลยนะ
อืม ใช่เหรอ
ไม่ใช่รอบแรกพี่
มันไม่ใช่ เราแพ้กับตอนมันหลาย
คนที่มีปัญหาเขาก็เหมือนจะโดนเหมือนกัน
มันปกติเรา
อะไรวะ
จบหลักสูตรเล่นในจบนอกไง
อันนั้นเข้าเส้นจริงถ้าจะเข้า
งั้นก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ให้พี่ต้าเคลียร์แล้วเราเจอมันในเมืองก็เหมือนเดิมก็ได้เล่นตามไปก่อนก็ได้อย่าแบบเบรกเลย
เล่นเล่นไม่ได้แล้วเล่นไม่ได้เพราะพี่ต้าบอกว่าห้ามแทงเลย
ทำไมอ่ะ
ก็คือห้ามมีการตีกันหรือห้ามแทงกันเลยนะถือว่าเขาขอใช่
อ๋อเขาบอกเหรอ ใครบอก
ขอให้ประชุมกันเสร็จก่อนแล้วมาบอก
อ๋อก็คือให้เคลียร์ตรงนี้ก่อนแล้วก็จะ
บอกทั้งสองฝ่ายให้เคลียร์ก่อน
เล่นต่อค่อยว่ากันถูกไหมแต่ว่าตอนนี้ก็คือเออโอเค
ใช่ ใช่ เพราะฝั่งของเขาก็แจ้งเราเรื่องไงตะกี้ก็เอาหลักฐานไปแย้งแล้วแล้วก็บอกเหตุผลอะไรที่มันชัดเจนแล้วเขาบอกว่าเดี๋ยวขอรอคุยกับพี่ต้าก่อนว่าเรื่องนี้ยังไงอะไรเงี้ยไอ้เรื่องที่เราเดิน
อืม
story มาทั้งหมดเรื่อง กดงานร้านหรืออะไรอ่ะไม่รู้ว่าแอดมินจะให้ไหมหรืออะไรไหมหรือจะโดนใบไหมอะไรกี่ก็ไม่รู้นะ
เรื่องบัตรผมก็ไม่รู้หรอกว่าน้องมันแบบมีใครให้โพสต์หรือว่ามันน้องมันโพสต์เองอันเนี้ยผมไม่รู้
พี่ก็ไม่รู้ว่าถ้าเกิดการเดิน story นี้โดนใบทีก็ น่าจะงดการเดิน story ไปเลยอ่ะ
แต่ตอนอยู่กับผมอะถามว่ามันดีไหมมันดีแต่ว่าพอมันอยู่ไม่รู้มันเจอสังคมเพื่อนแบบไหนมันเนี้ยผมก็ไม่รู้
มันทำอะไรก็เสี่ยงไปแล้วตอนเนี้ย
ตอนอยู่กับผมมันก็ดีแต่ว่าพอมันไปอยู่กับอีกกลุ่มหนึ่งมันก็ ตามเพื่อนอะ แม่ไอ้บัสไม่เอาพี่แจ็คบาทเลย อะไรนะคิดว่าไงนะ ว่าไงนะครับพี่เคลียร์แล้ว
ไม่ได้ว่าอะไรตอนก็หมายถึงเคสนี้ที่เคสครับ
ก็งั้นก็รอเอาง่ายๆคือรอพี่ต้าแล้วก็ให้เขาสรุปโอเค
รอ รอรอนายกมาสรุปให้เราด้วยว่าเราจะโดนอะไรไหม
ใช่พี่
เรียนไหมหรืออะไรไหมที่เขาแจ้งอะไรเงี้ย
อืม
อืม
บัสมันก็ทักมา บัสทักมาบอกพี่ต่อครับผมไม่ได้โพสต์ด่าพี่นะแล้วก็อีกอย่างเมืองที่ผมโปรโมทก็ไม่ใช่เมืองผมไม่ได้มีเจตนา ดึงคนเหมือนที่มันพิมพ์ปั่นพี่นะครับ มันมีคนมาดูมันลำผมกับเสียแล้วก็ แฟนผม แถมทักมาท้าผมต่อยผมก็เลยกวนตีนมันเฉยๆ ผมทักมาหาพี่เพราะผมไม่ได้อยากให้พี่เข้าใจผิด ผมเลยตอบโอเคครับน้อง โอครับพี่ขอโทษด้วยครับ ที่ทำให้เข้าใจผิด จากเร็วใครไปท่ามันต่อยข้างนอก
พ่อน่ะ
หืม
พ่อน่ะเป็นแค่มาเลยได้เรียนผ่านทางมา
เอาคนนี้ให้ดูหน่อยดิเนี่ยขอซอยคนนี้ น่ารัก